อ่ะ ลุยเลย ทุกคนคะ เรามาดูกันที่แนวข้อสอบนะคะ TGAT 3 สมรรถนะการทำงาน ซึ่งตอนนี้ทปอ ประกาศ Test Blueprint อย่างเป็นทางการในเว็บไซต์ mytcas.com เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็มีแนวโจทย์มีเฉลยให้ แต่ยังไม่ได้ให้คำอธิบายสำหรับคำตอบนะที่เฉลยเอาไว้ part ที่บิวรับผิดชอบคือการบริหารจัดการอารมณ์ emotional governance นะคะ การบริหารจัดการอารมณ์อ่ะลองมาดูแนวโจทย์ของทปอ สิ่งที่ยังหาไม่ได้ในเว็บไซต์ของทปอ ก็คือ คำอธิบายนะหรือมุมมองที่มีต่อโจทย์และตัวเลือก พร้อมค่ะ ทุกคนดูแนวข้อสอบค่ะ การบริหารจัดการอารมณ์นะปรนัยสี่ตัวเลือกเลือกหนึ่งคำตอบ สมมุติว่ามีเพื่อนผู้หญิงอกหักมาร้องไห้ และระบายให้คุณฟัง คุณจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร บางคนบอกข้อสอบแนวนี้เป็นข้อสอบผ่อนคลาย ข้อสอบวัดทัศนคตินะคะ น้องขาเดี๋ยวตอนสอนพี่ยูจะต้องให้น้องนะคะ แบ่งภาคตัวเองด้วย เป็นภาคของสิ่งที่จะทำสิ่งที่เคยทำและสิ่งที่จะตอบ โอเคไหมต้องมี3ภาคนะ สิ่งที่จะทำเนี่ยถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ยังไม่อ่าน choice หนูจะทำยังไง หรือเฮ้ยหนูเคยเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ แล้วหนูทำอะไรลงไป ตัดสินใจแบบไหนกับ ไม่ได้ อันนี้ถ้าเราอยู่ในสนามสอบ เราจะเลือกคำตอบข้อไหนที่ตรงกับสมรรถนะย่อย และตรงกับใจกรรมการที่สุดนะคะ โอเคอ่ะตอบข้อไหนเร็ว choice หนึ่งนะคะ มีเพื่อนผู้หญิงมาอกหักวิเคราะห์สถานการณ์ก่อนทุกคน แล้วเขาก็มาร้องไห้ เขามาระบายให้หนูฟังนะหนูจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงหนึ่งบอกเพื่อนว่าลืมไปเถอะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป หรือหนูจะทำแบบสองชวนเพื่อนไปส่องข้อมูลในโซเชียลมีเดียของแฟนเก่านะคะ เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม choice สามบอกเพื่อนว่าผู้ชายส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้แหละ ไว้ค่อยหาคนใหม่ก็ได้ และ choice สี่สุดท้ายบอกว่าคุณอยู่ตรงนี้ หนูอยู่ตรงนี้ แก ฉันอยู่ตรงนี้ มีอะไรเล่าให้ฉันฟังได้เลย โอเค เอานับหนึ่งสองสามนะ แล้วเลือกเลยนะ นี่ข้อสอบตามแนวทปอ Test Blueprint เขาออกมาแล้ว นี่คือตัวอย่างทปอนี่อยู่ในวงเล็บทปอออก เอาหนึ่งสองสามข้อไหนดีสุด ชูนิ้วชูนิ้วข้อไหนดีสุด เอาดีสุด เอาแบบว่าดีสุด โอเค เฉลยนะ เฉลยนะ ทุกคนค่ะ choice ข้อ 4 เป็นข้อที่ได้1แต้ม ข้ออื่นทปอให้0ค่ะ ให้0นะคะ choice 4ได้1แต้ม บอกว่าแกฉันอยู่ตรงนี้มีอะไรเล่าไหมฟังได้เลยนะคะ วิเคราะห์โจทย์ วิเคราะห์ตัวเลือก อันนี้เป็นมุมมองของพี่นะ โอเคนะทปอไม่ได้ให้รายละเอียดคำอธิบาย อกหักมาร้องไห้แปลว่าเพื่อนเสียใจผิดหวังและเศร้า อันนี้ต้องนะคะ ตระหนักรู้ตนเอง เข้าใจผู้อื่น และช่วยเหลืออย่างเหมาะสม มันมีหลักในการคิดวิเคราะห์อยู่ตามสมรรถนะย่อยที่ทปกำหนดในแต่ละ part หลังจากนั้นพอเราวิเคราะห์ได้แล้วว่าเขารู้สึกยังไงเข้าใจผู้อื่นแล้ว เข้ามาระบายให้คุณฟัง มาระบายให้ฟังแปลว่าเพื่อนไว้ใจเรานะ ถึงมาระบายใช่ไหมใช่ เพื่อนเห็นว่าเรามีค่ามีตัวตนอยู่ในสายตาเพื่อนนะ จริงไม่จริง งั้นเราเป็นคนโอเคนะ เพื่อนถึงมาระบายให้ฟัง บางคนบอกไม่จริงหรอกค่ะ เพื่อนบางคนเขาแค่อยากเล่าอยากระบายเฉยๆกับใครเขาก็ระบายหมดละค่ะ โอเค คุณจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไง เวลาจะรับมือกับสถานการณ์ trick คือ ยึดข้อมูลตามที่โจทย์กำหนด วิเคราะห์ก่อนให้อะไรมา หลังจากนั้นให้ยึดหลักสมรรถนะย่อย ซึ่งเดี๋ยวพี่ยูจะต้องสอนให้จำให้ง่ายที่สุดนะคะ ก็จะมีตระหนักรู้ตนเอง ควบคุมอารมณ์และบุคลิกภาพตัวเองได้ดี แล้วก็เข้าใจและช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเหมาะสม ช่วยอย่างเหมาะด้วยนะ ไม่ใช่ช่วยสเปะสปะ ช่วยอย่างเหมาะสม อ่ะวิเคราะห์ค่ะ เราจึงตอบ choice 4ดีที่สุดนะคะ เพราะเป็นการพูดปลอบให้กำลังใจ เป็นการเข้าใจผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่น และเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเพื่อน อันนี้ตระหนักรู้คุณค่าในตัวเอง เข้าใจผู้อื่น และช่วยอย่างเหมาะสม โอเคนะ ผ่านนะ จึงเลือก choice 4ดีสุด แต่ในชีวิตจริงหนูจะทำแบบนี้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งข้อสอบไม่ได้ถามว่าชีวิตจริงคุณทำอย่างไร <laughs> โอเคไหมคุณจะรับมืออย่างไร ถ้าสมมุติเหตุการณ์นี้มาให้ ส่วนข้อที่หนึ่งลืมไปเถอะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป อันนี้เป็นการพูดตัดบท เห็นด้วยไหมพูดตัดบทนะคะ เหมือนปัญหาเป็นเรื่องง่าย ให้ลืมให้ผ่านไปยังไงก็ได้ตอนนี้เศร้าอยู่นะคะ วิธีการอย่างที่หนึ่งก็คือเวลาใครมาเล่าปัญหาให้ฟัง อย่าเพิ่งคิดไปว่าปัญหาของเขาเล็กเท่ามดเท่าฝุ่น ปัญหาบางคนใหญ่สำหรับเขา โอเคไหมเล็กสำหรับเราไม่ต้องคิด ให้คิดว่าในมุมมองของเขาปัญหาของเขาก็ทำไมอ่ะหนักหนาสาหัสนะคะ ชวนเพื่อนไปส่องโซเชียลมีเดียของแฟนเก่าหาข้อมูลเพิ่ม Hello my friend ไม่ move on เขามาบอกเลิก เขาอกหักนะคะ ได้ข้อมูลเพิ่มมาแล้วเอามาทำอะไร Hello เราไม่ได้ทำวิจัย โอเคไหมแต่ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เขาเพิ่งมาจีบ แล้วเราอยากจะรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงอ่ะโอเคอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่เนี้ยอกหักนะคะ เอาข้อมูลเพิ่มเพื่ออะไร 3 บอกเพื่อนว่าผู้ชายส่วนใหญ่เป็นแบบนี้แหละ นี่ไม่สมเหตุสมผล อันนี้พูดแทนผู้ชายทั้งโลก คิดแบบนี้เหมารวมไม่ได้ ให้กำลังใจแบบบิดเบี้ยว บางทีต้อง educate เพื่อนต่อหลังจากที่เศร้าเสร็จแล้ว โอเคไหมผ่านนะอ้าวจบ อันนี้เป็นแนวข้อสอบของทปอนะ แบบโจทย์สั้นๆนะ วิเคราะห์ละเอียดไหมยิบ ต่อไป ไปดูแนวข้อสอบข้อที่2นะคะ แนวข้อสอบข้อที่ 2 สมมุติว่าคุณเป็นเด็กชายอายุ 17 ปี นั่งรถยนต์ไปกับคุณพ่อนะคะ ไปห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ขณะกำลังรอเพื่อที่จะจอดรถ ทุกคนต้องคิดภาพตามเป็นนักจินตนาการเร็ว ก็มีคนขับรถสวนทางเข้ามาที่จอดรถที่คุณรออยู่พูดง่ายๆพ่อกำลังรอจะจอดเข้าซองอยู่ดีๆมีอีกคันนึงอ่ะสวนมาแล้วเข้าไปทั้งนั้นที่เรารออยู่โอเคเมื่อมองไปยังรถคันนั้นให้ข้อมูลเจ้าของรถที่มาแซงเราเห็นเป็นชายวัยกลางคนรูปร่างสูงใหญ่ในสถานการณ์นี้คุณจะจัดการอย่างไรพร้อมเลือกนะ 1. ลงจากรถอธิบายให้คนขับทราบว่ารถของคุณน่ะมารอเตรียมที่จะจอด โอเคนะอย่าลืมนะตระหนักรู้ตนเองควบคุมอารมณ์วางท่าทีได้ดีช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเหมาะสม 2บอกพ่อให้ขับรถผ่านไปนึกในใจอย่าไปยุ่งกับรถคันนี้เลยแอบกระซิบถ้าเป็นพี่ยูเคยทำแบบ2เคยทำในชีวิตจริงอ่ะเคยทำแบบ2เอาผ่านๆไปเถอะ 3. ลงจากรถไปบอกให้เขารีบขยับรถออกเพราะเรามารอก่อนและ 4. เอาคลิปจากหน้ากล้องหน้ารถนะแล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดียถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อ่ะถ้ายังไม่รู้จะตอบข้อไหนอย่างน้อยที่สุดควรจะรู้ว่าจะตัดข้อไหน ตัด choice ไหน choice ที่ดูไม่โอเค choice ที่ดูไม่จัดการอารมณ์วางท่าทีให้ดีให้เหมาะสมไม่ได้ช่วยเหลืออะไรใครนะคะเอาเฉลยเลยไหมนับ1 2 3ชูนิ้วนะชูนิ้วนะ1 2 3ตอบค่ะ ตอบค่ะไม่ต้องกลัวผิดกลัวผิดทำไมอ่ะ ไปค่ะเฉลยนะทปให้ choice 1ได้1คะแนนเต็ม choice 2 choice 3ให้ 0.25 แต่ไม่มีคำอธิบายนะว่าใช้เกณฑ์อะไรให้คะแนนนะทปยังไม่ได้อธิบายและใครตอบเบอร์ 4 เอาคลิปลงโซเชียลมีเดียศูนย์ใครไปทำแนวข้อสอบของทปอถ้า choice ที่มีเอาลงโซเชียลมีเดียในแนวของการประจานหรือไม่ได้รับอนุญาตนะคะแล้วคลิปเหล่านั้นรูปเหล่านั้นไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรต่อนะคะทางกฎหมายถ้าอย่างนั้นเนี่ยตัดทิ้งไปเลยใช้แบบนั้นนะคะเอามาวิเคราะห์นะคะอายุ 17 อันนี้ต้องประมาณม.ปลายม.5 ม.6 หลังจากนั้นก็คือกำลังรอจะจอดมีคนสวนเข้ามานี่แปลว่าเรามาก่อนเขามาทีหลังเอาใช่ไม่ใช่ เรามาก่อนเขามาทีหลังตามหลักมารยาทและหลักการการเรียงลำดับเขาจะแซงคิวเราแปลว่าเขาทำไม่โอเคเขาทำตัวไม่น่ารักเราไม่ได้ทำผิดอะไรต่อใครเลยโอเคอ่ะต่อไปแล้วเขาก็ให้ข้อมูลว่าแต่ ฝ่ายที่เขาแซงเราอ่ะเขารูปร่างสูงใหญ่นะโอเคนะจัดการยังไงแนวทางการจัดการเหมือนเดิมยึดข้อมูลที่โจทย์ให้มาแล้วก็ยึดหลักสมรรถนะย่อยพอวิเคราะห์ได้เสร็จปุ๊บนะคะช้อยข้อที่1ดีสุดเพราะมีสติพยายามสื่อสารการลงไปอธิบายต้องใช้สติอธิบายคือการทำให้ใครเข้าใจอะไรบางอย่าง ถูกไหมอันนี้มีสติพยายามสื่อสารและบอกเหตุผลรู้ที่ถูกที่ควรและ educate เขา แล้วก็ไม่ได้แสดงท่าทีที่ทำไมคะจะเป็นศัตรูหรือจะหาเรื่องก็แค่ลงไปอธิบายโอเคไหมต่อไปช้อย2 3 4นะถ้าเป็นพี่ยูจะให้เหตุผลแบบนี้ว่าทำไมถึงไม่ได้1คะแนนเต็ม ให้ขับรถผ่านไปอย่าไปยุ่งกับรถคันนี้เลยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ก่อให้เกิดความขัดแย้งใดๆแต่อันนี้เป็นการตัดปัญหาที่ง่ายไม่ผิดบาปอะไรเลยไม่ผิดบาปนะคะแต่มันไม่ได้ตระหนักรู้เรื่องควรหรือไม่ควรแซงคิว นึกภาพออกไหมอ่ะต่อไป choice 3ค่ะลงจากรถไปบอกให้เขารีบขยับ choice 3คล้าย choice 1ต่างกันที่อะไรเหมือนว่ามันจะคล้ายหรือไม่ต่าง choice 1แต่ติดตรงให้รีบขยับรถออกตรงนี้เนี่ยมันเหมือนจะเป็นการสั่งให้เขาทำตามโดยที่เขายังไม่ได้รู้เหตุผลด้วยวิธีการอธิบาย โอเคไหมอ่ะต่อไป choice 4เอาคลิปนะคะจากหน้ากล้องเนี่ยกล้องหน้ารถเนี่ยโพสต์ลงโซเชียลมีเดียอันนี้ไม่ได้ตอบสนองต่อผู้กระทำผิดโดยตรงใช่ไหมใช่แล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะนอกจากได้ความสะใจบางคนบอกโอ้แต่สังคมก็ได้รับรู้นะคะว่ามีคนไม่ดีแล้วผลที่นะได้ต่อหน้าเลยตรงนั้นนะคะกับผู้ที่กระทำความผิดไม่ได้นะคะถูกไหมอ่ะตรงนี้จบอันนี้เป็นวิธีการวิเคราะห์แนวการเฉลย part การจัดการอารมณ์ที่พี่ยูรับผิดชอบสอนนะคะอ่ะถัดไปค่ะเทคนิคที่เราจะใช้นะคะเพิ่มพลังการวิเคราะห์โจทย์ก็คือพี่ยูจะใช้ four sequence ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีนะคะลำดับการคิดลำดับการท่องสมรรถนะย่อยคิดไว้แล้วว่าจะให้ท่องอะไรสั้นๆง่ายๆลำดับการทำเป็นยังไงแล้วก็ถ้ามีนะคะทริคหรือทริปนะคะที่เหมาะในแต่ละข้อเพราะข้อสอบแต่ละข้อสถานการณ์มันต่างกันนะคะอันไหนที่เป็นความรู้ที่ควรจะต้องรู้ก็จะแทรกให้ด้วยและนี่คือข้อสอบนะคะ TGAT 3สมรรถนะการทำงาน part การบริหารจัดการอารมณ์สู้ๆนะคะ